หนทางพารวย หนทางพารวย คิดเป็นก็เป็นสุขได้ คิดได้ก็มีแต่ร่ำรวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวย ช่วงเรื่องนี้ต้องแชร์ มาดูโปรแกรมฮุกกะ ช่วยเชื่อมโยงข้อมูลผู้ป่วยให้เข้าถึงกันอย่างสะดวกรวดเร็วค่ะ เขตสุขภาพที่ 5 เดินหน้าโปรแกรมฮุกกะ แพลตฟอร์มที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคนไข้และเจ้าหน้าที่สำหรับโรงพยาบาลรัฐ โดยใช้เชื่อมโยงข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลเครือข่ายเข้าด้วยกันทำให้ทีมแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ทำงานได้ง่ายขึ้น รวมไปถึงขั้นตอนในการเบิกจ่ายตามสิทธิการรักษา ก็ได้รับความสะดวกรวดเร็ว ขณะเดียวกันผู้ป่วยสามารถใช้ในการยืนยันตัวตน เพื่อเข้ารับบริการ ลดปัญหาการรอคิวนาน และลดความแออัดในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ได้อีกด้วยค่ะ
โปรแกรมฮุกกะเป็น mobile application อันหนึ่งนะครับ พัฒนาขึ้นมานะครับ จากการที่ เราลองไปทำบทบาทของผู้รับบริการนะครับ แล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีปัญหาในการรับบริการในภาคของโรงพยาบาลเนี่ยก็ได้มีเอาทางด้านความรู้ทักษะทางด้านไอทีเข้ามามีส่วนช่วยนะครับ สิ่งที่ฮุกกะได้ตอบปัญหาในช่วงแรกนะครับ จะเป็นเรื่องระบบคิว แล้วก็สามารถทำให้คนไข้ที่เข้ามารับบริการในโรงพยาบาลเนี่ยครับมีระบบการจัดการคิวที่มีประสิทธิภาพครับ แล้วเราก็ต่อยอดมาจนถึงเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลสุขภาพส่วนบุคคลครับ จากเดิมทีที่เราจากโรงพยาบาล A ไปโรงพยาบาล B เนี่ยเราต้องมีกระดาษนะครับ หลังจากนี้เนี่ยเราจะมีการเชื่อมโยงข้อมูลกันได้โดยที่ทั้งสองโรงพยาบาล ยอมรับร่วมกันในการแลกเปลี่ยนข้อมูล อันที่2ก็คือคนไข้ทุกคนครับจะมีข้อมูลสุขภาพเบื้องต้นของตัวเอง ที่มารับบริการในโรงพยาบาลที่คุณ register ไว้เนี่ยอยู่ในมือถือสามารถใช้ได้ทุกที่ครับ แล้วก็สิ่งที่เป็นจุดแข็งของฮุกกะอีกอันหนึงก็คือเราเปิดกว้างครับโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลนะครับที่มีความประสงค์ที่คิดว่าฮุกกะเองเนี่ยตอบคำถามของสภาพปัญหาของโรงพยาบาลท่านได้เนี่ยเราก็ยินดีครับเราก็ยินดีให้เข้าร่วมครับโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับ
ตอนนั้นน่ะยังต้องเดินไปยื่นตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น มันก็ลำบากอะจ้ะแต่ตอนนี้สะดวกมากเลยจ้ะมายื่นบัตรมาเสียบที่ตรงที่เขาใช้บริการนะจ้ะสะดวกสบายกว่าเมื่อก่อนเยอะ มาจากอำเภอจอมบึงจ้ะสะดวกคือเดือนละครั้งจ้ะข้างนอกเขานัดเรื่องกระดูกเราก็สามารถมาตรงนี้ได้เลยคือวันเดียวจบ
คือผู้ป่วยสามารถที่จะมีข้อมูลของตัวเองจากสถานพยาบาล เป็น Personal Health Record หรือข้อมูลส่วนตัวของผู้ป่วย เก็บไว้ในแอปมือถือได้ ยกตัวอย่างเช่น ผู้ป่วยหนึ่งท่านมาที่โรงพยาบาลโพธาราม รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลโพธาราม แล้วก็ต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลราชบุรี หมายความว่าผู้ป่วยสามารถที่จะอนุญาตให้คุณหมอที่โรงพยาบาลราชบุรีเข้าถึงข้อมูลการรักษาที่โรงพยาบาลโพธารามได้ อันนี้คือข้อดีของการที่เราทำการเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างสถานพยาบาลค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นในโปรแกรมนะคะ เราอาจจะมีประเด็นของการที่ผู้ป่วยที่ไม่ถนัดในการที่จะเก็บข้อมูลโดยผ่านมือถือของตัวเองนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่หรือบุคลากรในโรงพยาบาลต่างๆ คอยดูแลให้ ซึ่งก็จะทำให้เกิดความสะดวกสบายแก่ผู้ป่วย และก็ลดขั้นตอนการรับบริการได้เยอะค่ะ
เรื่องการยืนยันตัวตนนะครับอาจจะเป็นเรื่องใหม่ครับที่เราเพิ่งจะเริ่มในช่วงหลังๆมาเนี่ยนะครับ ความสำคัญของการยืนยันตัวตนก็คือว่าเราจำเป็นต้องได้รับทราบว่าท่านอยู่กองทุนไหน เป็นการยืนยันว่าท่านมีสิทธิประโยชน์อะไรบ้าง เป็นต้นทางของความถูกต้องต่างๆ ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเบิกจ่ายนะครับ แล้วก็การ audit วันนี้ก็กระบวนการใช้เทคโนโลยีก็คือว่าลดขั้นตอนนะครับ แต่เดิมเนี่ยอาจจะใช้เวลาโดยเฉพาะช่วงเช้าๆเนี่ยกระบวนการ traffic จะแจมมากนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยถ้ามีการเชื่อมข้อมูลแล้วนะครับ ก็ทำให้การทำงานลดเวลาลงมาก แล้วก็ประโยชน์ที่สำหรับกระบวนการเรื่องของการเบิกจ่ายนะครับ ก็คือว่าเราสามารถจะชดเชยให้หน่วยบริการได้ตรงนะครับ ตรงกับบุคคลตรงกับสิทธิ์นะครับ
พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าพบกับไอเดียพารวยค่ะ
หนทางพารวย